เจอแล้วเจอแล้ว
ครับ มีไหมครับ
มี
นี่นะ ตัวตัวนี้ผมตายเว้ยเหม็น
อะไรเหนื่อยแล้วเหรอ
คนผาเหนื่อยละ
สาวคิดจะไปดูตรงนู้นดีง่ายจัง
อ๋อ เพียงตอนนี้ขายเขาขายยังไงครับ
กิโลแปดร้อยมั้งตอนเนี้ย
กิโลละแปดร้อย
ตรงนี้ไม่มีวะ ตรงนี้มันเนี่ยเพิ่งตายเนี่ยเพียงเนี่ยง่ายเลยนะ เหม็น เหม็นตูดเลย
หมายถึงว่าตัวมันเพิ่งตายเหรออ๋อนี่ไงเพียงมันตาย
นี่จะดูตรงนี้ เดี๋ยวจะพุ
อ่าอ่าอย่างนั้นเนี่ยกินขาเนี่ย
โอ้ โดนตัวนี้ก็ไปย้ายทางงาดมันอยู่ในไส้ มันกินแกนเลย
โอ้
มันก็มีทั้งต้นนะมั้งเนี่ย
ไม่ไม่เนี่ยดูให้ดูถึงแก่น
เออมันแข็งอ่ะ เห็นย่า
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
นี่
เห็นย่า
ว้า เจอแล้ว
วิดีโอผมไปไม่ถึงครับ
เอามาไว้สดตรงนี้เลยสักตัวหนึ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยฟันง่าย เพราะไม้ข้างนอกๆมันผุ
อืม
มันจะกินตรงแกน
ครับ
บางคนก็มาชอบอ่าไม้ผุบางทีไม้มันใหญ่อะ ข้างในมันยังไม่ผุเนี่ยมันจะกินข้างในด้วย
อ๋อต้องไปให้ถึงแก่น
ใช่
นี่เพียงอะครับ เราสามารถเลี้ยงได้ไหมครับ มีคนเขาเลี้ยงเหรอครับ
นี่ครับ
อ๋อที่เขาเอาท่อนไม้ไปทิ้งทิ้งทิ้งวางวางไว้
วางวาง วางวางไว้เนี่ยประมาณสักปีนึงก็มีแล้ว
ครับ อ๋อ กิโลแปดร้อย แถมมีน้ำด้วย
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว
กิโลแปดร้อยมันมีน้ำปนด้วยครับ
เพิ่มพลังหน่อย
โอ้โห
กินเพียงสดๆครับ
จุบจุบจุบ
ออกมาจากคนนี้
ขนเอาไหวอ้ำเรื่อง
ฮะ
เอาขวดน้ำที่ผมมาทิ้งเทน้ำใส่ขวดอื่นนะแล้วเอาขวดมา ใส่เพียง
คนนี้เหรอ
อืม
หรือว่าผมต้องลงไปดูละ
ลงมา
ไปเด็ก
โอ้ย
การลงไปเลย
มาช่วยกัน
เร็วโยนน้ำ
ก็ แน่นอนเปียก ลึกไหมครับตรงเนี้ยครับ
เอา เอาเป้ไว้ในเรือดีกว่าเดี๋ยวเกิดเราลื่นเสียหลักยังไงล่ะเรา
เป้ไว้ในเรือ
ยังไงคนคนเจ็บดีกว่าของเสีย
อ๋อในเป้ไม่มีอะไรครับ
ตายตายกิ่งไม้มาตาย
ตังก็ไม่มี อุ้ย
เอากดไปด้วยอันเลย หยิบกดมาให้ด้วย ลองลื่นนะ
ครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับ โอ้ นี่ครับ ใครเป็นคนคิดกินคนแรกเนี่ย
โบราณโบราณ
ครับ โอ้
แต่คงไม่ใช่เริ่ม
หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ถ่ายดึงได้เลยครับ
เดี๋ยว มันไปเนี่ยตัวใหญ่ เราจะเอาออกมาแต่ยังไงเนี่ย
ถ้าโดนตัวมันก็ขาดใช่ไหมครับ
ใช่ เราต้องดูช่องมัน
โอ้ย
จานที่ไหน
ครูแฟงครับ
แปง
นี่อีก
สระแอฟฟันงองูครับ
แปง
ฟักแฟงแตง
ครับ
เออวันนี้ครูแปลงพาตะลุยป่า
มาเจอผู้สังหารเพียง
หา
ยัง
หาอาหารพิสดาร
นักล่าเพียง
ลาดเพียง
ที่โด่งดังในช่อง Workpoint ใช่ไหมครับ
ใช่
ออกรายการปัญญาตลาดแตก
คนนี้ต้อง ต้องคนนี้เท่านั้น
ของคนนี้ด้วยของแท้
ครับของแท้
คนอื่นก็ไม่แท้
กินสดๆให้เราเห็นต่างหาก
มีพูดด้วยนะพูด
ครับ
ใจเลยต่างหาก
มันหวานนะอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยนะหยิบกินเหมือนหยิบขนม ไม่รู้อร่อยตรงไหน
จะหาอีกตัว
บอกเพียงเป็นยาชูกำลังใช่ไหมครับ
ใช่ มันก็มีส่วน
คิดไปเองอ่ะ
กินเสร็จแล้วเหมือนอายุสิบห้า
แหน
มียาโดป
ครับ
เดี๋ยว ลองดูช่องนี้
ไม่กระดาษ
มันเพาะไปมันจะคุมเปล่า
โอ้ย
โอ้โหเกินคุ้มเลยอ่ะเนี่ย
กิกะเรือ
เพียงครับยาวมาก ว่ามันจะหลุดแล้วครับ แล้วมันตายแล้วครับเนี่ย
ตายแล้วนะ
อย่างอย่าง
รีบเอาออก รีบเอาออก เดี๋ยวมันจะมีกลิ่น